สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินของแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินง่ายๆเด้ครับ เมนูนี้นะครับ ลาบเหนียวปลาตองพี่น้องแซ่บๆนะครับ จานใหญ่ๆ ถาดใหญ่ๆ ผักแกล้มเฮาก็หลายเด้นะครับ เห็นอย่างเนี่ยก็คือพริก แล้วก็ยอดกอกพี่น้องงามๆ ฝนตกเบิ่งแหน่ เบิ่งยอดกอก นี่ๆๆ ต้นหลัง ต้นอยู่เทิงนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เทิงหัวผมนี่ล่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งแหน่ มีแต่ยอดอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีผักแพวหอมๆนะครับ เข้ากันดีคักขนาด พุ้นนะ ผักแพวนะครับ แล้วก็มียอดตูมฝรั่งนะครับ เห็นไหม บัดทีนี้พี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อ ตำเทื่อสิได้กินเด้พี่น้อง ลาบเหนียวปลาตองนี่ บางคนนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นชั่วโมงเลยเด้ครับ แซ่บ นี่ ยอดกอก ยอดกอกสิออกเปรี้ยวๆ จักหน่อย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตุ้ยคำใหญ่ๆ อื้อหือ บักพริกแหม อิหยังมาโพดแท้ ยอดตูมก็งามครับ ช่วงพายุเข้า อิหยังก็งาม ผักแพวครับ เพิ่นว่ามันเข้ากัน แต่ว่าผมบ่มักปานใด อยากลองชิมเบิ่ง แซ่บอยู่ สุดยอดเลย แซ่บคัก ช่วงนี้ผักก็งาม คำใหญ่ๆ เอ้า บางคนเพิ่นเอาไปหมกต่อเด้พี่น้อง หมกลาบปลาตอง แซ่บคือกันครับ แล้วแต่คนมัก หมกกินฮ้อนๆ หมกใส่ใบตองครับ ได้มาโลหนึ่งครับพี่น้อง โลหนึ่งเนี่ยแต่เนื้อมันเด้ โอ้ย บักพริกแหมพี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดแน่ อร่อยมาก ซิมผักแพวอีกก่อน มื้อนี้ครึ้มอีกแล้ว แซ่บ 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 <coughs> บ่กล้ากัดฮอดบักพริกอีกพี่น้องเอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่ สุดยอด <coughs> แซ่บอยู่เด้พี่น้อง ออนซอนผักแพวอยู่เด้ คันผมมัก คือสิหม่มใส่หม่มใส่โลด มันงามไหมครับ งามคักงามแน่ สุดยอด การเฮ็ดลาบปลาตองนี่ก็เฮ็ดยากอยู่เด้พี่น้อง ได้ปลามาแล้วแม่นบ่ ต้องเอามาขูด ขูดเอาเนื้อมันแหม เอามาตำเป็นชั่วโมง กว่ามันจะเหนียวได้แล้วก็ซดน้ำต้มมันฮ้อน โอ้ เว้าแล้ว <laughs> บ่ได้ซดน้ำต้มมันฮ้อนเลย เพราะว่าได้แต่เนื้อมันมาครับ อิ่มครับพี่น้อง บัดส่ำนี้แหละครับ อิ่ม พี่น้องเอ้ย ว่าอากาศดีก็เริ่มสิเหงื่อแตกแล้ว แซ่บ สุดยอด ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ